เจอก้อนตรงระหว่าง ท่อปัสสาวะกับช่องคลอดเรา เราก็กลั้นปัสสาวะเราไม่ชอบเข้าห้องน้ำเราไม่ค่อยชอบดื่มน้ำเปล่ารู้ด้วยว่ามันคืออะไรเนาะเพราะมันไม่มีอาการอะไรเลยอะค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนห่างหายจากการลงคลิปไปนานเลยนะคะ ก็ สำหรับปีนี้เนาะปี 2025 ก็มีเรื่องราวให้รู้สึกตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ คือเรื่องตื่นเต้นที่ว่าเนี่ยมันก็คือเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายเรานะคะ มัน ไม่ค่อยจะ ปกติสักเท่าไหร่นะคะ ช่วงต้นปีประมาณช่วงต้นปีนะคะโบก็ มีอาการประจำเดือนมาไม่ปกติเนาะก็คือมัน เหมือนมันมาก่อนกำหนดแล้วก็มาในปริมาณที่น้อยนะคะเหมือนคล้ายๆประจำเดือนมากะปริดกะปรอยเนาะซึ่งไอ้อาการแบบอย่างเงี้ยค่ะเราเคยเป็นสมัยตอนที่เราอยู่แบบ มัธยมปลายอะไรเงี้ยค่ะเราก็เคยมีอาการแบบนี้แหละแล้วก็รักษาด้วยการคุณหมอก็ให้กินเป็นเหมือนยาปรับฮอร์โมนก็คือเหมือนคล้ายๆยาคุมอะไรแบบเนี้ยค่ะเขาก็ให้แบบยามากินเพื่อปรับฮอร์โมนให้มันแบบกลับไปปกติอะไรแบบนี้เนาะก็ กินแล้วก็เหมือนก็หายไปก็ไม่ได้เป็นอีกนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่มันไม่ปกติก็คือว่า ช่วงประมาณต้นปีเนี่ยคือ โบก็พบว่ามันกลับมาไม่ปกติเราก็เลยลองไปปรึกษาหมอหน่อยนะคะว่ามันเป็นอะไรนะคะทีนี้เนี่ยคุณหมอก็ซักประวัตินู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็ถามอาการว่าเจออะไรแปลกๆหรือมันมายังไงอะไรแบบนี้ค่ะก็คือเป็นการซักประวัติโรคทั่วไปของคุณหมอสูนะคะแล้วก็คุณหมอเนี่ยก็มีการตรวจภายในด้วยนะคะก็คือประจำเดือนเนี่ยมันออกมาจากช่องคลอดจริงๆไม่ได้ออกมาจากตรงอื่นนะคะเพื่อ confirm ว่าโอเคมันคือประจำเดือนจริงๆนะสิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือว่า มันเจอก้อน อะไรก็ไม่รู้นะคะอยู่ตรงระหว่าง ท่อปัสสาวะกับ ช่องคลอดเรานะคะซึ่งมันจะเยื้องไปทางแบบเป็นท่อปัสสาวะมากกว่านะคะก็เป็นก้อนแล้วก็คุณหมอบอกว่า ไม่รู้สึกเจ็บอะไรใช่ไหมแล้วก็ปัสสาวะไม่ได้มีอาการอะไรใช่ไหมแล้วก็บอกว่าก็ปกตินะคะแล้วก็คุณหมอบอกว่ารู้ไหมว่ามันมีก้อนอยู่ตรงนี้เราก็ ไม่รู้เพราะว่าเราก็ไม่เคยสังเกตอะว่ามันมีไอ้ก้อนอันนี้มันมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะหรือมันอาจจะแบบ เราอาจจะเข้าใจว่ามันคือปกติ อะไรแบบนี้ค่ะเป็นตามสไตล์ที่แบบผู้หญิงที่ไม่ได้แบบมานั่งสังเกตอะว่ามันแบบ มันผิดปกติหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะมันไม่ได้มีอาการอะไรอะค่ะคือตั้งแต่แบบเล็กจนโตเราก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่า ไอ้ก้อนนี้มันมาเมื่อไหร่มันมานานหรือยังมาตั้งแต่เกิดหรือมันยังไงนะคะ ทีนี้ พอคุณหมอบอกว่าก็ ลองไปปรึกษาหมอที่เขาเป็นด้านท่อปัสสาวะโดยตรงนะคะ เพื่อให้เขาเช็คดูอีกทีหนึ่งเนาะว่ามันคือก้อนอะไรยังไงนะคะ ส่วนไออาการประจำเดือนเนี่ยก็คือไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตัวก้อนนี้นะคะ ก็คือแยกกันโดยชัดเจนเนาะทีนี้มาเข้าสู่ไอตัวก้อนปริศนาอันนี้นะคะว่า มันคือก้อนอะไรนะคะ <laughs> แล้วมันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงนะคะ หาวันมาปรึกษากับหมอที่ดูด้านระบบทางเดินปัสสาวะเลยนะคะ ทีนี้วันที่เราแบบนัดคุยกับคุณหมอทางเดินปัสสาวะค่ะเขาก็ ยังไม่ได้ตรวจอะไรนะคะ ยังไม่ได้นัดตรวจ อะไรเลยนะคะ แค่ซักประวัติก็เล่าตามที่หมอสูบอก แล้วก็ ให้เขาเนี่ยดูเอกสารหรือว่าดู โน้ตที่เขาใส่ไว้ในระบบนะคะของหมอสูว่าโอเคเขาบอกว่ายังไงนะคะเขาก็แจ้งเรามาว่าเขาก็สันนิษฐานเนาะว่ามันอาจจะเป็นกระเปาะเนาะเพราะว่าประวัติเราเนี่ยก็คือเคยเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบซึ่ง ก็เป็นมาหลายครั้งมันไม่ใช่แบบครั้งสองครั้งนะคะคือเราเป็นตั้งแต่สมัยเราเรียนมัธยมเลยอะกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยเพราะว่าโดยปกติเราเป็นคนที่แบบ บางทีเราก็กั้นปัสสาวะเราไม่ชอบเข้าห้องน้ำเพราะว่าห้องน้ำมันสกปรกเราก็แบบไม่ชอบเข้าเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ค่อยชอบดื่มน้ำเปล่าอะค่ะคือเป็นคนที่ชอบดื่มนมแต่ว่าไม่ชอบกินน้ำเปล่าเวลาเรากินเราก็จะกินแบบกินนมตั้งแต่เด็กแบบกินนมกินนมกินนมแทนน้ำแล้วก็ซึ่งการกินนมเนี่ยคือมันมีน้ำตาลใช่ไหมคะมันก็อิ่มมันก็ไม่เหมือนกับการที่เรากินน้ำเปล่าน้ำที่ดียังไงมันก็ต้องกินน้ำเปล่าใช่ไหมคะแต่เราอะเป็นคนกินน้ำน้อยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเพราะว่าไม่ชอบเนาะแล้วก็พอเราเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบอะคือเราก็พยายามปรับพฤติกรรมเรานะคะหมายถึงว่าการใช้ชีวิตเราเนี่ย ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยเราก็ดื่มน้ำเยอะขึ้นแล้วก็ปัสสาวะแบบไม่ได้อั้นนะคะก็คือเหมือนแบบปัสสาวะตามปกติอะก็คือปวดก็ไปเข้าห้องน้ำอะไรแบบเนี้ยค่ะ มันก็ไม่ได้เป็นแบบติดต่อกันขนาดนั้นนะคะก็นานๆทีเนาะนานๆทีมันจะเป็นอะไรเงี้ยค่ะทีนี้เขาก็เลยสันนิษฐานว่าการที่เราเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบบ่อยอะมันก็อาจจะทำให้เราอะเป็นกระเปาะขึ้นตรงใต้ท่อปัสสาวะอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งกระเปาะอะมันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับชีวิตประจำวันนะคะการใช้ชีวิตก็คือมันก็คงอยู่อย่างนั้นน่ะค่ะคือถ้าแต่ว่าถ้าเราแบบปล่อยเอาไว้นานๆแบบแก่ตัวลงอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะส่งผลไม่ดีกับเราหรือมันอาจจะกลายเป็นแบบ เป็นเนื้อร้ายหรือกลายเป็นอย่างอื่นได้นะคะก็มีโอกาสมีความเสี่ยงแต่ถามว่ามันจำเป็นจะต้องเอาออกณตอนนั้นไหมก็ไม่ได้แบบ critical ไม่ได้เร่งด่วนขนาดนั้นนะคะ ทีเนี้ยเราก็ฟังคำอธิบายเขาแบบคร่าวๆเนาะแต่ก็ มันก็ยังไม่ได้แบบ 100% เพราะว่ามันยังไม่ได้ผ่านการ ดูของหมอเลยนะคะที่หมอไม่ตรวจเลยเนี่ยเพราะว่าเขาค่อนข้าง มั่นใจว่าโอเคมันคงมีอะไรสักอย่างตรงนั้นแหละแต่ต่อให้ตรวจดูภายในไปเนี่ยก็ มันก็ไม่สามารถบอกได้ว่ามันคืออะไรเนาะเพราะว่าถ้าจะให้ชัวร์เนี่ยยังไงก็ต้อง MRI ถึงจะรู้ว่ามันแบบมันเป็นยังไงนะคะทีนี้คุณหมอเนี่ยเขาก็เลยแนะนำว่าโอเคถ้าอยากจะ ให้มันแบบมั่นใจไปเลยเนาะว่ามันเป็นอะไรแล้วก็รักษายังไงเนี่ยก็ เขาก็จะส่งให้เราไปตรวจ MRI ไปตรวจ MRI ก่อนนะคะแล้วก็มาคุยกันอีกทีเนาะว่าแนวทางการรักษามันจะเป็นยังไงนะคะการตรวจ MRI มันก็จะมีค่าใช้จ่ายเนาะเพราะว่าในโรงพยาบาลที่เราไปโรงพยาบาลแรกอันเนี้ยค่ะมันเป็นโรงพยาบาลเอกชนเนาะเพราะมันอยู่ใกล้บ้านเรานะคะก็เราไปโรงพยาบาลเอกชนทีเนี้ยค่า MRI อ่ะมันก็หลักหมื่นอยู่แล้วมันก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะจ่ายเงินเราไหมหรือ จะไปรักษาตามโรงพยาบาลที่เรามีสิทธิ์อยู่สิทธิ์รักษาเราก็จะเป็นประกันสังคมนะคะก็คืออยู่ที่เราแล้วแหละว่าเราตัดสินใจยังไงถ้าเรา อยากจะประหยัดค่าใช้จ่ายก็ไปรักษาตามโรงพยาบาลตามสิทธิ์เนาะแต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากแบบเน้นสะดวกเน้นเร็วนะคะก็รักษาที่นี่เลยออกเงินเองนะคะคุณหมอเองก็ เห็นว่าถ้าเราจะใช้สิทธิ์อ่ะมันก็คุ้มค่ามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถเขียนใบส่งไปที่โรงพยาบาลที่เรามีสิทธิ์รักษาอยู่ที่นั่นได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็เลยให้เราเลือกได้ว่าจะเอายังไงจะรักษาที่นี่เลยหรือว่าจะให้เขาเขียนใบให้เราประเมินดูแลโอเคดูมันมาดูไม่ได้แบบเร่งด่วนใช่ไหมคะเราก็เลยโอเคงั้นก็ให้คุณหมอเขียนใบ ส่งเรื่องไปนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดำเนินการตรวจต่อที่โรงพยาบาลที่เรามีสิทธิ์ประกันสังคมอยู่นะคะพอจบเรื่องนี้นะคะคุณหมอก็เขียนใบอะไรต่างๆเนาะเราก็ไปทำเรื่องเอกสาร แล้วก็ไปที่โรงพยาบาลแห่งที่2นะคะคุณหมอเขาก็ให้เราเนี่ยส่องกล้องนะคะเพื่อดูว่า ตัวก้อนเนี้ยลักษณะเป็นยังไงมันกระทบกับตัวท่อปัสสาวะไหมนะคะคุณหมอก็ดูสภาพอะไรต่างๆเนาะมันไม่ได้มีลักษณะที่น่ากลัวอะไรนะคะก็คือเราก็สบายใจได้เปราะนึงว่าไอ้ก้อนตัวเนี้ยมันไม่ได้ดูเหมือนเนื้อร้ายนะคะมันแต่ว่าเราไม่รู้ว่าข้างในมันคืออะไรนะคะไม่รู้ว่ามันเป็นแบบก้อนไขมันไหมหรือมันเป็นซีสต์หรือมันเป็นอะไรอันเนี้ยยังไม่รู้นะคะเพราะส่องกล้องมันดูได้แค่แบบ ดูตรงบริเวณท่อปัสสาวะเนาะแล้วก็ดูบริเวณได้แค่รอบๆนะคะว่ามันเป็นยังไงมันยังไม่เห็นตัวข้างในของก้อนนะคะ แต่ว่าถ้าฟังจาก ที่คุณหมอบอกเนี่ยคือ มันก็ต้องผ่าตัดแล้วก็ดูอะค่ะว่าข้างในมันคืออะไรแล้วก็ค่อยส่งไปตรวจเนาะว่ามันเป็น ชนิดไหนอะไรยังไงอันตรายไหมนะคะ ก็รู้สึกสบายใจเปราะหนึ่งว่าโอเคมันไม่ได้อันตรายมากนะคะแต่ก็ยังรู้สึก งงๆกับวิธีการรักษาแล้วก็การผ่าตัดอยู่ว่ามันแบบ มันต้องแบบผ่ายังไงเราไม่ได้แบบ ชอบการผ่าตัดอะค่ะเราเคยผ่าตัดเล็กครั้งหนึ่งมาแล้วอะแล้วเรารู้สึกไม่ค่อยโอเคกับการผ่าตัดเนาะ แล้วมันยังเป็นบริเวณที่แบบซับซ้อนอีกอะมันก็เลยทำให้เรามีความแบบกังวลในเรื่องของการผ่าตัดมากขึ้นแบบ ไอ้ใจเราอะมันก็ไม่อยากผ่าตัดเนาะแต่อีกใจนึงก็รู้สึกว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้อะมันก็อาจจะเป็นผลเสียในอนาคตอะไรเงี้ยก็คือมันก็ มีความรู้สึกแบบ ตีกันอยู่ ข้างในเหมือนกันนะคะมันก็เป็นความกังวลที่เราเกิดขึ้นนะเนาะแล้วก็ กลัวว่ามันจะเจ็บด้วยอะไรเงี้ยค่ะว่ามันแบบต้องพักฟื้นนานไหมอะไรยังไงแบบนี้ค่ะเราเริ่มรู้สึกกังวลเพิ่มขึ้นนะคะเราก็เลยลองแบบเอาผลที่เราตรวจการส่องกล้องแล้วก็คำที่คุณหมอโน้ตเอาไว้ในแต่ละครั้งอะค่ะลองเอาผลอันเนี้ยไป ปรึกษาคุณหมอที่ที่3เนาะแล้วก็ไปโรงพยาบาลแห่งที่3ต่อไปโรงพยาบาลรัฐที่มีชื่อเสียงเลยนะคะก็ลองเอาภาพประกอบเนาะแล้วก็ผลการส่องกล้องเนี่ยให้หมอดู สิ่งที่คุณหมอบอกก็คือว่า เขาก็มีข้อกังวลว่า ไอ้ตัว ก้อนอันเนี้ยค่ะมันอาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยเกิดแบบกระเพาะปัสสาวะอักเสบบ่อยๆอ่ะมันอาจจะเกิดจากอันนี้หรือเปล่าเกิดจากตัวก้อนนี้หรือเปล่านะแล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้ตัว ก้อนอันเนี้ยค่ะมันมีโพรงหรือมีรู หรือเปล่ามันอาจจะเกิดจากการที่ปัสสาวะมันไปค้างอยู่ในนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะหลังจากที่เราผ่าแล้วเนี่ย มันจะกลับมาอีกไหมเพราะว่ารูมันมีรูอยู่ตรงท่อเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดขึ้นซ้ำอะไรเงี้ยแล้วก็กลายเป็นแบบติดเชื้อหรือเปล่าเขาก็แบบสร้างข้อกังวลใหม่ให้เราไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ ทีเนี้ยเขาก็เลยแนะนำว่าถ้าอยากให้มั่นใจก็ควรจะ MRI เนาะเพราะว่าหมอที่2ที่เราไปหาค่ะตามสิทธิ์อ่ะเขาไม่ได้ให้เรา MRI เนาะเขาแค่ส่องกล้องแล้วก็นัดผ่าเลยเราก็เลยแบบพอมาหาหมอคนที่3เขาก็ยังยืนยันว่าควร MRI เพื่อให้มันชัวร์มากกว่าในการผ่าตัดเนาะเหมือนแบบเรามีไกด์ไลน์ในการผ่าแล้วว่าโอเคผ่าไปแล้วมันจะเจออะไรอยู่ในนั้นอะไรแบบเนี้ยค่ะมันทำให้แบบ ทั้งหมอเองทั้งคนไข้เองอะมั่นใจมากขึ้นว่ามันจะโอเคในการรักษาอย่างเงี้ยค่ะ พอหมอคนที่3ยืนยันคล้ายๆกับคนแรกอะเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นอาจจะต้อง MRI ก่อนที่จะผ่าตัด นะคะก็คือเราก็เลย กลับไปหาคุณหมอคนที่2อีกรอบหนึ่งนะคะขอ MRI เพิ่มเติมเพื่อให้มั่นใจเนาะว่า ลักษณะก้อนเนี้ยมันแบบไม่ได้เป็นโพรงอะไรแบบเนี้ยค่ะไม่ได้แบบ เป็นจุดที่ปัสสาวะไปค้างอยู่ตรงนั้นอะไรแบบนี้คุณหมอก็เห็นด้วยแล้วก็ ก็ยินยอมให้แบบตรวจ MRI เพิ่มก่อนที่จะผ่าตัดเนาะนี่ก็เลยโอเคเราก็สบายใจแหละที่คุยกับคุณหมอแล้วก็คุณหมอให้ MRI เพิ่มเนาะทีนี้เราก็ไป MRI แล้วก็มาดูกันนัดอีกทีนึงทีเนี้ยเวลาในการแบบ เขาเรียกว่าในการรักษามันก็จะยืดอันนี้ก็คือที่เล่ามาเนี่ยมันหลายเดือนมากๆเลยค่ะกว่าจะมาสู่ process ของการนัด MRI เนาะเพราะว่ามันก็ต้องรอคิวนู่นนี่นั่นนะคะจากตั้งแต่ต้นปีจนมาถึงกลางปีอะไรแบบนี้ค่ะกว่าจะได้ผลออกมากว่าจะผ่าตัดเนาะค่ะทีนี้เนี่ยพอเราไป MRI เสร็จปุ๊บเรียบร้อยนะคะก็ผล MRI ออกแล้วนะคะมาพบคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าเขาอ่านผลมาเนี่ยคือพบว่ามันเป็นก้อนนิ่วนะตรงนั้นซึ่งเราก็แบบงงไปเลยว่าแบบว่า เฮ้ยก้อนนิ่วมันสามารถอยู่ตรงนั้นได้เหรอคุณหมอเองยังงงเลยค่ะคุณหมอคนที่2ยังงงเลยว่า มันจะเป็นก้อนนิ่วได้ยังไงเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยก้อนนิ่วมันไม่ได้อยู่บริเวณนั้นนะคะมันจะไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะคะก็ไม่ คุณหมอก็ไม่ได้ confirm มาว่ามันคือก้อนนิ่วเนาะก็คือหมอบอกว่าถ้าจะให้ชัวร์ก็ต้องผ่าแล้วก็ดูว่าโอเคมันคืออะไรกันแน่นะคะแต่ที่สบายใจก็คือว่าโอเคผลออกมาเนี่ยมันไม่ได้ไปข้องเกี่ยวอะไรกับตัวท่อปัสสาวะนะคะคือมันอยู่แบบ ด้านนอกมาอีกทีหนึ่งเนาะ ทีนี้โอเคพอเราสบายใจกับผล MRI แล้วนะคะก็นัดวันที่จะผ่าตัดเนาะ ก็ผ่าตัดเนี่ยไม่ได้มีอะไรนะคะก็ผ่าออกมาเรียบร้อยนะผลออกมาเนาะหลังจากที่ผ่าตัดเสร็จนะคะคุณหมอก็ส่งไอตัว ก้อนนิ่วนะคะสรุปมันคือก้อนนิ่วนะคะใส่แพ็คมาแล้วก็เนี่ยคือนิ่ว <laughs> นิ่วอยู่ในนั้นนะคะประมาณเซนถึง2เซนเนาะอยู่ในนั้นเป็นก้อนๆนะคะแล้วก็ มันอยู่ในกระเป๋าเนาะเขาก็ตัดตัวกระเป๋าออกแล้วก็ส่งตรวจเนาะก็เย็บปิดแผลบริเวณนั้นนะคะซึ่งไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรกับตัวท่อปัสสาวะเลยแต่ว่าหลังจากที่ผ่าตัดเสร็จอะค่ะคุณหมอจะใส่สายที่แบบสวนเข้าไปในท่อปัสสาวะเพื่อที่จะ ระบายตัว ปัสสาวะออกมาข้างนอกค่ะโดยวันแรกเนี่ยเขาจะไม่ได้ให้เราปัสสาวะเองนะคะก็คือจะใส่สายเข้าไปความรู้สึกหลังผ่าตัดอะมันไม่ได้รู้สึกเจ็บ อะไรขนาดนั้นนะคะไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดขนาดนั้นเพราะว่าตัวขนาดแผลเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มากนะคะแต่ว่ามันจะมีเลือดซึมออกมานะคะอยู่ ก็ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็ยังมีเลือดซึมอยู่นะคะแล้วก็ อาการอื่นๆก็ไม่ได้มีอะไรนะคะแต่สิ่งที่เราไม่คิดว่ามันจะเจอก็คือวันที่ เราออกจากโรงพยาบาลนะคะก็คือเรานอนโรงพยาบาลอยู่ประมาณ3วันนะคะ3วันนี่คือรวมวันที่ก่อนที่จะผ่าตัดด้วยนะคะก็คือกลายเป็นว่าเราเข้าโรงพยาบาลเนี่ยคือเข้าก่อน1วันเพื่อ เตรียมร่างกายนะคะทำเอกสารหรืออะไรต่างๆของโรงพยาบาลเนาะแล้วก็2วันที่2เนี่ยคือวันที่เราผ่าตัดนะคะเราผ่าประมาณช่วงสายๆเนาะถึง เที่ยงๆบ่ายๆประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็ พักอีกประมาณวันหนึ่งนะคะก็คือออกจากโรงพยาบาลอีกวันเนี่ยประมาณช่วงบ่ายเนาะก็คืออยู่ในที่นั่นประมาณ3วันนะคะวันที่เราออกอะค่ะก็คือมันเหมือนอาการมันจะโอเคไม่ได้มีอะไรนะคะแต่พอช่วงเย็นนะคะมันเกิดมีอาการแบบปวดท้องน้อยปวดท้องมากแล้วก็เหมือนจุกเสียดด้วยตรงแถวลิ้นปี่เนาะแล้วก็ ปัสสาวะแสบขัด อาการเหมือนกระเพาะปัสสาวะอักเสบเลยที่เคยเป็นนะคะแต่ว่ามันแสบตลอดเวลาซึ่งเรารู้สึกทรมานมากคือมันเป็นความรู้สึกแบบ คือเราปัสสาวะเสร็จไปแล้วอะแต่ว่ามันยังแบบ แสบอยู่อย่างนั้นตลอดนะคะแล้วก็ แล้วเราก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคแบบว่าปวดท้องด้วย ก็เลยต้องเข้า admit โรงพยาบาลแห่งแรกที่เราไปตรวจอะค่ะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ที่สุดเนาะเราก็ไปโรงพยาบาลแห่งแรก admit แล้วก็ เข้าฉุกเฉินเลยนะคะ แล้วก็เขาก็ให้เราเนี่ยอัลตราซาวด์ดูว่ามันเป็นอะไรนะคะ ก็พบว่า กรวยไตอักเสบเฉียบพลันนะคะ ลักษณะก็คือไตเราบวม ไตซ้ายเรามีแบบลักษณะบวมเล็กน้อยเนาะ แล้วก็ผลที่ตรวจปัสสาวะค่ะ ก็พบว่ามันติดเชื้อจริงนะคะ ก็คือเหมือน ถ้าเรียกง่ายๆก็คือว่ามันคือภาวะแทรกซ้อนเนาะหลังจากที่เราผ่าตัดนะคะ ก็คือมันเกิดการติดเชื้อแหละ แล้วก็เราก็ให้ยาฆ่าเชื้อต่อที่โรงพยาบาลนะคะ อยู่อีกประมาณ 4-5 วันนะคะ ให้มันแบบว่า อาการมันโอเคขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็กินยาอย่างต่อเนื่องค่ะ คือ จริงๆอะคนทั่วไป อาจจะไม่มีอาการแบบติดเชื้อนะคะ แต่ว่า เราอะคือก่อนวันที่เราจะออกอะค่ะ เราอะแพ้ยาฆ่าเชื้อที่เขาให้หลังจากผ่าตัด มันมีอาการก็คือว่ามันเป็นแบบผื่นคันที่แขนนะคะ เป็นผื่นแดงๆเลย คันที่แขน แล้วพอเราแพ้ยาตัวนั้นนะคะ เขาก็เลย ให้หยุดยา แล้วก็กินยาแก้แพ้ ไปนะคะ แล้วก็หยุดยาอย่างนั้นนะคะ แล้วก็รอข้ามวันแบบข้ามคืนนะคะ เพื่อที่จะแบบปรึกษากับทางเภสัชให้ดูว่าโอเคควรจะอันนี้ประเมินควรเป็นแบบแพ้ยาไหมหรือยังไง แล้วก็ ควรให้ยาตัวไหนต่ออะไรเงี้ยค่ะ คือเราไม่ได้รับยาฆ่าเชื้อในคืนนั้นนะคะ ไม่ได้รับยาฆ่าเชื้อได้แค่ยาแก้แพ้เนาะ ก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากแบบ การที่เราไม่ได้รับยาตอนหรือเปล่านะคะ ที่มันทำให้มันเกิดการติดเชื้อเนาะ แล้วก็กลายเป็นว่าอีกวันนึงมันก็เหมือนแบบ มันไม่ได้ต่อเนื่องอะไรแบบเนี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นแค่ สันนิษฐานนะคะ ว่ามันอาจจะเกิดจากปัจจัยนี้เนาะ ก็ไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้แบบคอมโบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบก้อนอะไรก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็ไปรักษาก็ติดเชื้ออีก เจอโรคแทรกซ้อนอีกนะคะ แล้วก็ยัง เข้าโรงพยาบาลก็ยังเจอแบบเส้นเลือดหายากอีก โดนเจาะไปเป็น10เข็มนะคะ กว่าจะเจอเส้นเลือด คือมันแบบมันเป็นการรักษาที่เรารู้สึกว่ามันยาวนานมากๆอะ เพราะว่าจากที่มันไม่เหมือนจะไม่มีอะไรอะ แต่มันกลายเป็นแบบมีอะไรเต็มไปหมดเลยอะทุกคน แล้วพอเราแบบ มีเรื่องของการติดเชื้ออะค่ะ พอไป follow up กับคุณหมอโรงพยาบาลที่ผ่าตัดนะคะ เขาก็เลยแบบตกใจว่า เอ้ย ทำไมมันติดเชื้อเร็วขนาดนั้นนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยคนไข้ทั่วไปเขาจะไม่ได้มีแบบ โรคแทรกซ้อนแบบนี้ที่มันแบบติดเชื้อเร็วขนาดนี้อะค่ะแบบว่าออกจากโรงพยาบาลปุ๊บแล้วแบบ อาการออกเลยอะไรแบบเนี้ยมันดูแบบ ไวไปหน่อยเขาก็เลย นัดให้เราทำ CT สแกนต่ออีกค่ะอันนี้ก็เป็นอีก chapter หนึ่งซึ่งจะเป็นอีกโรคหนึ่งแล้วล่ะค่ะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับตัวก้อนที่ใต้ท่อปัสสาวะแล้วนะคะคุณหมอก็จะนัด เราทำ CT ในเดือนหน้าเนาะแล้วก็ มาดูผลอีกทีนึงว่าไตเนี่ยทำงานปกติไหมหรือมัน มีอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่านะคะขยับมาอีกส่วนหนึ่งที่เป็นเรื่องที่ให้เราแบบ ตื่นเต้นต่อนะคะทุกคนก็สำหรับวันนี้เนาะโบก็ตั้งใจมาแชร์ประสบการณ์การรักษาแบบโรคของตัวเองนะคะทุกคนถือว่ามันเป็นอุทาหรณ์ให้กับ ทุกคนแล้วกันเนาะว่าแบบ สิ่งที่เราแบบรู้สึกว่าร่างกายเราปกติไม่ได้มีอาการอะไรอะค่ะใครมันจะไปคิดว่าวันหนึ่งเนาะเราจะเจอแบบ อะไรก็ไม่รู้อะโผล่ออกมาเหมือนแบบเนื้องอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันคืออะไรเนาะเพราะมันไม่มีอาการอะไรเลยอะค่ะแต่ว่ามันกลับกลายเป็นว่ามันก็ สร้างเรื่องราวอะไรต่างๆให้เรานะคะตอนที่เรา รู้อะว่าเราแบบมีก้อนอะไรก็ไม่รู้อะค่ะแล้วก็รู้ว่าตัวเองแบบ ไม่ปกติอะแบบมันเป็นความรู้สึกว่าทำไมต้องเป็นร่างกายเราทำไมต้องมาเจอที่ร่างกายเราอะค่ะไอ้ความรู้สึกแบบนั้นอะคือโบเชื่อว่า คนที่ป่วยอะมันไม่มีใครอยากเจอแล้วก็ไม่ได้มีใครแบบอยากจะพบประสบการณ์แบบนี้อะค่ะมันไม่ใช่ประสบการณ์ที่ดีเนาะเพราะฉะนั้นน่ะ วิธีเดียวที่มันจะทำให้เรารู้สึกไปต่อกับตัวเองได้อะค่ะก็คือพยายามมองโลก ให้เป็นจริงอะค่ะอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดมันทำให้เราแบบ ไม่ได้คิดลบกับเรื่องนั้นจนเกินไปอะค่ะคือตอนที่เรารู้ว่ามันไม่ปกติอะเราจินตนาการไปเยอะมากๆนะคะคือโบเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ คิดเยอะอะค่ะคือแบบจะกังวลมากๆยิ่งถ้าเราแบบป่วยหรือไม่สบายอะไรแบบเนี้ยค่ะเราจะแบบโอ้โฮมันคล้ายๆเหมือนแบบมานั่ง research ดูว่าเฮ้ยมันจะเป็นอะไรได้บ้างแล้วก็ถ้ามันเป็นแบบเคสที่แย่ที่สุดอะมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็คิดจินตนาการไปแบบเยอะมากๆเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วพอมันไปคิดในแง่ลบมากๆอะค่ะมันก็บั่นทอนความรู้สึกเราอะแล้วเราก็ดาวน์ลงความรู้สึกแย่สุขภาพจิตแย่นะคะแบบรู้สึกไม่ดีเลยณตอนนั้นคือสิ่งที่ทำได้คือพยายามอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดอะค่ะก็คือ สำรวจตัวเองว่าตอนเนี้ยเรา ร่างกายยังโอเคไหม ยังรู้สึกโอเคอยู่ไหมนะคะถ้ามันโอเคเนี่ย ใช้ชีวิตต่อให้มันดีอย่าไปแบบยิ่งทำให้มันแบบรู้สึกยิ่งแย่ค่ะคือดูแลตัวเองให้มันดีเท่าที่เราทำได้เนาะสุดท้ายแล้วอะ วิธีการรักษา มันก็เป็นวิธีที่ดีที่สุดแหละเราก็ต้องแบบ save ตัวเองกับความเป็นจริงอะค่ะ มันห้ามความรู้สึกที่จะคิดลบอะไม่ได้หรอก แต่ว่าการคิดลบเราอะมันก็ต้องอยู่ ในขอบเขตที่พอดีอะค่ะ เรา down ได้แต่ว่าเราก็ต้อง push ตัวเองให้มันดีขึ้นได้ด้วยอะค่ะ โบก็ใช้เวลาประมาณนึงเหมือนกันกว่าจะรู้สึกยอมรับกับเหตุการณ์แบบนี้ได้นะคะ ว่าแบบเราต้องผ่าตัดนะ เรากลัวการผ่าตัดมาก แต่สุดท้ายเราก็เลือกที่จะผ่าตัด เพราะ ในระยะยาวอะค่ะ ถ้าเราตัดสินใจว่าเราจะไม่ผ่า กลายเป็นว่าเราต้อง follow up ไอ้สิ่งเนี้ยไปตลอด เราต้องอยู่กับมัน ไปอีกกี่ปี กี่วัน กี่เดือนก็ไม่รู้นะคะ ถ้ามันมีโอกาสณตอนเนี้ยที่เรายังแบบ ร่างกายยังโอเคอยู่ ยังไม่ได้มีโรคอื่นๆตามมาค่ะ มัน ก็ดีกว่าตอนที่เราแบบอาจจะมีโรคประจำตัวอื่นงอกขึ้นมา แล้วก็ร่างกายไม่ได้แข็งแรงขนาดเท่าตอนนี้แล้ว แล้วต้องไปผ่าตัดเนี่ย ตอนนั้นน่ะเราอาจจะแย่กว่านี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราตัดสินใจณวันเนี้ยแปลว่ามันเป็นช้อยที่ ดีที่สุดแล้วนะคะ มันก็เลยทำให้เราแบบ รู้สึกโอเคกับการที่เราเลือกตัดสินใจที่จะผ่าตัดในวันนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังเผชิญกับโรคอะไรก็ตามนะคะ หรือคนที่ไม่ได้ป่วยหรืออะไรเนาะ ก็อยากฝากเอาไว้เนาะว่าโอเคหมั่นดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ ร่างกายเรานะคะไม่สามารถที่จะแบบไปซื้อใหม่ได้เนาะ ร่างกายเรามันอยู่กับเราไปตลอดนะคะ การใช้งานที่หนักหน่วงของเราอะมันมีวันเสื่อมอยู่แล้วนะคะ ก็พยายาม รักตัวเองด้วยการใส่ใจสุขภาพตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะในการใช้ชีวิตนะคะ ให้แฮปปี้สุขภาพดีมีความสุขทุกคนนะคะ